โทรศัพท์บางสุด ห้าจุดห้า มิลลิเมตรจาก Samsung อาจจะไม่เคยเปิดตัวจริง ภาพหลุดเครื่องดัมมี่ Galaxy S ยี่สิบหก Edge เผยให้เห็นดีไซน์ที่บางเฉียบเพียง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร แต่ Samsung อาจไม่เปิดตัวรุ่นนี้จริงทำไม มาพูดถึงเรื่องนี้กันเลย แหล่งข่าว OnLeaks เผยภาพเครื่องดัมมี่ Galaxy S ยี่สิบหก Edge รุ่นบาง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร ดีไซน์นี้บางกว่า iPhone Air ห้าจุดหก มิลลิเมตร และ Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ห้าจุดแปด มิลลิเมตร แต่ Samsung อาจไม่เปิดตัวรุ่นนี้จริงเพราะยอดขาย Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ไม่ดีนัก และ Samsung อาจเลือกใช้ Galaxy S ยี่สิบหก แทน แม้ว่าดีไซน์บางเฉียบนี้จะดึงดูดใจ แต่ยังมีข้อเสียอยู่บ้างเช่นกล้องและสเปคอื่นๆ ที่อาจไม่ตอบโจทย์และการพกพาที่อาจไม่สะดวกเท่าที่คิดแต่คุณคิดยังไง Samsung ควรเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Edge รุ่นบาง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร หรือไม่ พูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นได้เลย อย่าลืมว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series กำลังจำหน่ายอยู่รุ่น S ยี่สิบห้า ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Shopee เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย สแลช ลาซาด้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย เก้า พี ซี หนึ่ง คิว เอฟ พี รุ่น S ยี่สิบห้า ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Shopee เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย พี ศูนย์ ห้า ยู เอช Lazada เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย รักสี่เลขเก้า และรุ่น S ยี่สิบห้า Ultra เริ่มต่อ หนที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Shopee เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย แปด มิสโบ ห้า Lazada เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กีโค ดอท เอเชีย วี เก้า เบอร์ แปดสิบสาม ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series สามารถติดตามได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สเปคโฟ ดอท คอม สแลช เว็บ สแลช ลิขีด แรมขีด ชิปเซ็ตขีด Samsung ขีด Galaxy ขีด S สองหก ขีด Series สแลช สามเก้าแปดสองสองสาม ที่มา Android Headlines เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แอนดรอยด์เฮดไลน์ ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งหนึ่ง สแลช Samsung ขีด Galaxy ขีด S สองหก ขีด เอ ขีด ดิมิขีด ติเนอร์ส ดอท เอช ที เอ็ม ออลิกส์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็กซ์ ดอท คอม สแลช อลิก สแลช แซเทอร์ สแลช หนึ่งเก้าแปดแปดหกห้าสามเจ็ดห้าศูนย์สองแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแปดสามสอง วงเล็บปิด